สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันค่ะ ดวงประจำวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ เลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขมีให้คุณนำไปปรับใช้กันนะคะ และยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย แต่ก็ยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับสีมงคลค่ะ วันพุธนี้ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะ ใช้สีเหลือง ยกเว้นคนเกิดวันอังคาร ต้องการเสริมดวงเรื่องของการงานใช้สีส้มค่ะ เรื่องการเงินโชคลาภใช้ดำกับเทา ยกเว้นคนเกิดวันศุกร์วันพุธพยายามหลีกเลี่ยงสีชมพูนะคะ มาเริ่มกันคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 28 73 54 ค่ะ 78 75 82 การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ต้องใช้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์ สิ่งที่คุณทำมาโดยตลอด สิ่งที่คุณทำมาเป็นปีเป็นเดือนเป็นคือทำมาทุกวันนะคะนะคุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ได้ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของคุณเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วยนะคะนะสิ่งที่คุณอาจจะเจอหรือว่าปัญหาที่อาจจะเจอคือ คนไม่เห็นด้วย คนไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณทำคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน คนที่ไม่ได้เชื่อมั่นในความสามารถหรือแนวคิดของคุณนะคะ ปล่อยผ่านนะคะไม่ต้องสนใจเลยนะ คุณแค่มุ่งมั่นทำตามประสบการณ์ทำตามแผนการของคุณก็พอนะคะนะการเสริมดวงเรื่องของการงานเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ บริจาคเงินนะคะ ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นวัดนะเป็นมูลนิธิเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรต่างๆนะคะ จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการงานได้ ส่วนการเงินค่ะนะคะ ก็ถือว่ามีใช้จ่ายนะคะ ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนใกล้ชิดได้ เปย์ตัวเองได้ เปย์คนใกล้ชิด เปย์คนใกล้ชิดได้ คุณเองค่อนข้างที่จะใจดี เพราะฉะนั้นระวังความใจดีของตัวเองด้วย ใจดีและใจอ่อนนะคะ บางทีขอแค่คุณรัก ขอแค่คุณชอบ คุณเปย์ไม่อั้นนะคะ เปย์ เสียเงินในเรื่องของความสัมพันธ์นะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถามว่ามีความสุขไหมพอใจไหมก็มีความสุข แต่ใดๆก็ให้พอดีพอดีกันแล้วกันค่ะ ความรักนะคะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากคนโสดนะคะ อาจจะนะมีคนสนใจคุณหรือมีคนที่คุณสนใจเขานะคะ แต่ว่าภาระหน้าที่ที่สำคัญคือการดูแลครอบครัวนะคะ คือ <coughs> มันเหมือนกับคุณมีภาระหน้าที่อยู่อะค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ว่างหรือไม่ได้ความสำคัญกับเรื่องความรักมากเท่าไหร่นะคะ ก็บริหารเสน่ห์ไปวันๆเนาะ เรื่องของความรักคนที่มีแฟนมีคู่ค่ะ ทั้งกิจกรรมส่วนตัวกิจกรรมนะภายในครอบครัวการดูแลครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ฝ่ายหนึ่งก็คือต้องระวังว่าบางทีกิจกรรมต่างกันนะคะ คุณมีภาระหน้าที่แฟนคุณเข้าไปทำงานเข้าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสบายใจนี่อย่าให้มันเป็นอะไรที่ ที่เป็นความรู้สึกที่จะเกิดความขัดแย้งได้ในอนาคตนะคะดังนั้นก็นะมีเวลาให้การนะแบ่งเวลาให้กิจกรรมอย่างอื่นได้แต่ว่าต้องไม่ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากเกินไปนะคะแล้วรักษาระยะห่างระหว่างคุณกับคนอื่นด้วยมันจะได้ลดปัญหาลงได้เนาะ สุขภาพนะคะวันนี้ดวงสุขภาพไม่ดีนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุนะคะเล็กใหญ่แตกต่างกันไปตามแต่พื้นดวงของคนเกิดวันอาทิตย์แต่ละท่านนะคะมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะตื่นเช้าหน่อยทำบุญตักบาตรนะคะหรือว่า ทำบุญตามที่เราสะดวกหรือถนัดนะคะเพื่อที่จะนะผ่อนหนักเป็นเบาได้นะคะ เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้นะคะพยายามที่จะใจเย็นๆนะคะนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะผลลัพธ์ผลหรือสิ่งที่คุณต้องการนะคะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะอดทนรู้จักอดทนรอคอยแล้วก็นะขยันทุ่มเทนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมั่นคงตั้งแต่รากฐานนะคะเพราะฉะนั้นก้าวแรกเป็นสิ่งสำคัญจึงจะก้าวต่อๆไปจึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะขยันอดทนเนาะแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนเกิดวันจันทร์48 35 42 73 68และ24การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้สิ่งที่ต้องแบกรับนะคะเยอะแยะมากมายนะคะอันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องจัดการนะคะพยายามอย่ารวบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่ตัวคุณคนเดียวนะคะ แบ่งงานให้คนอื่นช่วยนะคะมีการเขาเรียกว่านะบริหารจัดการที่ดีนะคะจะได้ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปเพราะบางทีถ้าเราคือคุณก็จัดการได้แหละด้วยประสบการณ์หรือด้วยศักยภาพของคุณแต่เป็นว่ามันเหนื่อยเกินไปนะคะมันเหนื่อยเกินไปนะแล้วก็ดวงยังดีอยู่ตรงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่นะคะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเมืองจีนเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางและพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะเกี่ยวกับผู้สูงอายุเหล่านี้นะคะจะเป็นเรียกว่า จะดวงการงานดีมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ การเงินนะคะก็ระมัดระวังในการใช้จ่ายนะคะมีให้ใช้นะคะนะใช้จ่ายจำเป็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมีทั้งนั้นนะคะแต่ว่าในการเปย์ตัวเองนะคะใช้ค่าใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงการเข้าสังคมเพื่อนพาเสียเงินพวกนี้นะคะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดหรือว่านะผิดแผนได้ในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็พอจ่ายออกไปแล้วแล้วมันตึงมือหรือมันหมุนไม่ทันขึ้นมานี่ไม่มีใครช่วยได้นะคะเพื่อนที่แบบว่าจะเป็นเพื่อนกินมากกว่านะคะ ความรักนะคะคนโสดก็อาจจะมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนนะคะนะผู้หญิงวันจันทร์มีโอกาสเจอคนที่บางทีอาจจะ เด็กกว่านะคะหรือว่านั้นตัวคุณเองคุณพอจะมีแฟนสักคนนี่ก็ต้องเป็นคนคอยออกหน้าคอยปกป้องอะไรแบบนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้ดูเหมาะสมกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็โอกาสในการพัฒนาก็ยังมีอยู่นะคะก็ลองคุยดูนะส่วนผู้ชายวันจันทร์มีโอกาสเจอหญิงแกร่งเลยนะคะ ผู้หญิงที่เก่งดูแลคุณได้นะก็พิจารณาไปค่ะโอกาสเจอมีนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะผู้หญิงออกหน้าดีที่สุดนะคะนะผู้ชายวันจันทร์เชื่อฟังแฟนนะให้แฟนเป็นผู้นำนะจะลดปัญหาไปได้เยอะแล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจะใช้เวลาร่วมกันเป็นวันของครอบครัวนะคะวันนี้ส่วนผู้หญิงวันจันทร์นะคะเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าคุณอาจจะ เข้มงวดน้อยลงหน่อยผ่อนคลายมากหน่อยยืดหยุ่นหน่อยก็จะโอเคขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะอาจจะต้องมีการเรียกว่าลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะในวันนี้ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็ใจดีพอสมควรก็พอนะคะอาจจะมีคนมาขอให้คุณช่วยไม่ว่าเรื่องใดเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างอะไรพวกนี้อย่าช่วยคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนนะคะ ความใจดีต้องมีขอบเขตเนาะ คนเกิดวันอังคาร55ค่ะ45 90 43 39 48ค่ะ การงานคนเกิดวันอังคารวันนี้มีข้อจำกัดนะคะไพ่การงานมันบ่งบอกถึงว่าคุณเองคุณอาจจะไม่สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างตามแผนการที่วางเอาไว้นะคะความเหนื่อยล้าหมดแรงนะคะหรือว่าท้อใจหรือว่าเจอปัญหาที่มันไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ภายในวันเดียวนะอาจจะทำให้เราต้องอดทนกับสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรนะอดทนต่อไปอีกสักวันหนึ่งนะคะรอความช่วยเหลือรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวกว่านี้มันก็จะสามารถที่จะเริ่มต้นหรือว่าสามารถที่จะก้าวต่อไปได้ในวันต่อๆไปนะคะให้กำลังใจตัวเองแล้วก็พักได้ก็พักก่อนนะคะหยุดนิ่งรอดูสถานการณ์รอให้ดวงเปิดกว่านี้หน่อยนะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินก็ถือว่าดูแลตัวเองได้ดูแลคนในครอบครัวได้นะคะยังมีความมั่นคงทางการเงินในระดับที่ไม่ขาดมือนะคะสิ่งที่อาจจะสร้างปัญหาคือเจอคนตีสองหน้าเจอคนไม่จริงใจเจอคนที่ต่อหน้าเราเป็นแบบหนึ่งลับหลังอีกแบบหนึ่งประมาณนี้ก็อาจจะ ทำให้เราเสียเงินเสียทองได้หรือว่าสร้างปัญหาให้เราได้ในอนาคตนะคะ ความรักค่ะไม่เด่นนะคะคนโสดนะคะก็ใช้ชีวิตโสดน่าจะบางทีเราก็มีปัญหาของเราหรือบางทีมันยังไม่ลงตัวนะคะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฐานะเรื่องเงินบางท่านเงินไม่ เงินเยอะแต่ว่าบางทีมันมีโอกาสทางการเงินเข้ามาโอกาสที่จะร่ำรวยได้มากกว่านี้โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้หรือภาระด้านการเงินต่างๆที่ทำให้วันนี้มันไม่ได้เอื้อเท่าไหร่นะคะมันเหมือนต้องเลือกอะค่ะถ้าคุณอยากจะมีแฟนคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณอาจจะต้องเสียผลประโยชน์บางอย่างไปเสียโอกาสในการหาเงินหาทองอะไรประมาณนี้นะคะต้องเลือกนะคะ ซึ่งไม่ควรจะเลือกเรื่องความรักค่ะ นะความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะช่วยกันหาเงินหาทองนะขอแค่มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะความรักเดี๋ยวมันดีเองนะคะเราต้องให้ความสำคัญให้ถูกเรื่องในแต่ละวันเนาะ สุขภาพนะคะอาจจะมีปัญหาพักผ่อนน้อยความเครียดนะคะแล้วก็นะการกินยาที่มากเกินความจำเป็นนะคะจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะกินยาเท่าที่จำเป็นก็พอนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะนะตัวคุณเองจุดเด่นคือเป็นคนที่นะมีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะคะความคิดไอเดียของคุณเลิศเลิศกว่าใครอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันก็จะมีความเขาเรียกว่า ใจเร็วเกินไปหรือว่าขาดความระมัดระวังประมาทไม่รอบคอบบางทีคิดได้ก็ทำเลยอะไรแบบนี้ทั้งที่บางทีเราอาจจะยังไม่พร้อมนะคะใจอะได้ความคิดได้แต่ว่าความพร้อมของเราเนี่ยไม่ได้นะคะรวมถึงระมัดระวังการมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเชื่อคนอื่นง่ายจนเกินไปประมาณเนี้ยนะคะบางทีเราไม่หลอกใครก็ไม่คิดว่าใครจะหลอกเราอะเนาะต้องระวังด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธ39 38 18เลข1ค่ะ เลข2 8 4การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้ก็นะใช้ไหวพริบปฏิภาณความสามารถรอบตัวนะคะนะก็เรียกว่างานหลักงานอดิเรกหรือว่าบางทีหลายสิ่งหลายอย่างคือก็ต้องทำหมดนะแล้วด้วยความที่คุณเป็นคนที่ความสามารถรอบตัวมันก็เลยทำให้มีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะโอกาสประสบความสำเร็จนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะคะคอยช่วยเหลือนะคะคอยช่วยเหลือคอยเขาเรียกว่านะรวมถึงความเชื่อมั่นความศรัทธาของคุณทางสายมูเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากๆในเรื่องของการงานหากคุณรอผลลัพธ์ในเรื่องของการงานการเรียนหรืออะไรเหล่านี้นะคะขอพรจากพระพิฆเนศนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังตามที่ต้องการนะคะ วันนี้จุดเด่นของคุณคือการเป็นคนที่สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้นะคะ ไหวพริบปฏิภาณนะคะแล้วก็คือเรียกว่าไม่มีใครหลอกคุณได้นอกจากคุณจะหลอกคนอื่นนะในเรื่องของการงานเนาะให้ความสำคัญกับความรู้นะคะความรู้สิ่งที่ร่ำเรียนมานะคะใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะในเรื่องของการเงินถือว่าดีนะคะวันนี้ก็2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะการมีคนคอยให้คำปรึกษานะคะคอยอยู่ข้างๆคุณช่วยคุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะดีที่สุดแล้วทุกปัญหามีทางออกในเรื่องของการเงินนะคะแม้กระทั่งสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไปต่อไม่ได้ดูเหมือนจะไม่ไหวแต่สุดท้ายแล้วคุณจะเจอทางออกที่ปลายทางนะคะได้นะวันนี้โอเคเลยเนาะแต่ว่าฟุ่มเฟือยไม่ได้นะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็นะใช้ชีวิตโสดของตัวเองไปก่อนนะคะความรักอาจจะการที่มีความรักหรืออยากจะมีใครสักคนอาจจะไม่ได้ดีกับชีวิตเรามากนักในวันนี้นะคะให้ความสำคัญให้ถูกเรื่องอยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่อาจจะมีเรื่องของเหนื่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆนะคะ เหนื่อยแล้วก็ขาดความกระตือรือร้นนะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างคือเราต้องปล่อยวางนะคะแล้วก็ไม่ไปคาดหวังเพราะถ้าเราคาดหวังว่านะจะกินข้าวด้วยกันจะเจอกันหรือจะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะคะวันนี้อาจจะผิดหวังได้นะคะมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังด้วยประเด็นเรื่องงานแหละนะหรือว่าเรื่องสถานการณ์ต่างๆมันไม่เอื้อค่ะต้องปล่อยผ่านนะคะอย่าไปคาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่ วันนี้นะคะเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการพยายามที่จะปล่อยวางนะคะอย่าไปผลักดันหรือไปกดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะนะเรียกว่าเจอปัญหาอะไรแก้ไขได้แก้ไขไปปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้เราก็แบกมันต่อไปไปถึงวันพรุ่งนี้วันมะรืนก็ได้นะคะเดี๋ยวเวลาผ่านไปมันจะมีทางออกมีทางแก้ทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้เองด้วยเวลานะคะต้องรู้จักที่จะรอคอยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี83 53 64 57ค่ะ21 52การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ถือว่าจริงๆแล้วดวงการงานดีนะคะมีโอกาสบรรลุข้อตกลงนะคะได้การเซ็นสัญญาบรรลุข้อตกลงบรรลุวัตถุประสงค์นะคะการ support การส่งเสริมการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดจากคนรอบข้างมีคือมันเป็นเรื่องดีๆในเรื่องของการงานแต่ใดๆก็ตามก็มีเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจมีเรื่องที่ทำให้ไม่พอใจหรือผิดหวังอาจจะเป็นไปได้ว่าเราคาดหวังมากเกินไปนะคะนะเรียกว่าคาดหวังเกินจากสถานการณ์เป็นจริงอะค่ะนะเอาเป็นว่าเราหวังน้อยๆก่อนนะคะมีความสุขกับปัจจุบันมีความสุขมันมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็อย่าไปหาเรื่องที่มันไม่ดี มาผสมกันนะคะคือเรียกว่าโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็โอเคนะมันก็อาจจะเติบโตก้าวหน้าไปในอนาคตนะเราหวังน้อยเราก็จะไม่ผิดหวังแล้วก็จะมีแต่ความสุขความสบายใจนะคะการมันเหมือนกับว่าถ้าคุณมีคนให้กำลังใจมีคนคอยอยู่ข้างๆนะทุกอย่างมันจะดูดีไปหมดเอง มันดูดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะมีโอกาสที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของการเงินนะคะข่าวดีในเรื่องของการเจรจาข้อตกลงทางการเงินที่ลงตัวชัดเจนนะคะนะการเซ็นสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างคือมันอยู่ในจุดที่คุณรอคอยแล้วในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะไม่ใช่ในเรื่องของตัวเงินนักแต่ว่ามันอาจจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างมันดูชัดเจนว่าอ่ะฉันจะได้เงินแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีในอนาคตนะคะ แต่ว่าต้องการมีหุ้นส่วนมีคู่คิดนะคะมีเขาเรียกว่ามี คู่เขาเรียกใช้คำว่าอะไรมี partner เนาะ มี คู่ค้าที่ดีนะคะจะส่งผลดีกับเรื่องการเงินในอนาคตด้วยนะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดก็ต้องเลือกแหละนะคะ จะหาเงินหรือจะมีแฟนนะคะการที่คุณอยากจะมีแฟนอยากจะมีใครสักคนเนี่ยบางทีก็มีแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เจอคนที่จะส่งเสริมกันและกันนะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนนะคะทำงานหาเงินได้เยอะๆแหละนะถ้าเราสนใจเรื่องความรักก็ต้องยอมรับว่ามันก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับเงินในกระเป๋าเรานะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่นะคะก็ต้องเลือกเช่นเดียวกันนะคะวันนี้อาจจะนะ เจอกันน้อยคุยกันน้อยหรือบางทีเจอกันก็อาจจะนะไม่ได้หวานชื่นสักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องเลือกว่าบางทีเราเจอกันน้อยหน่อยวันนี้หรือไม่เจอก็ได้แต่ว่าก็ช่วยกันไปหาเงินหาทองพวกนี้นะคะบางทีประเด็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินมันก็ยังสำคัญอยู่นะคะ มันเป็นอุปสรรคในความรักเราแหละ สุขภาพแข็งแรงตามวัยค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้ประสบการณ์นะคะสิ่งไหนที่คุณยังไม่มีความรู้คุณก็ต้องหาความรู้ก่อนที่จะลงมือจัดการนะคะหรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ก็ต้องพยายามพัฒนาฝึกฝนตัวเองนะคะการตัดสินใจทำอะไรก็ตามแต่ต้องดูด้วยว่าศักยภาพของเราประสบการณ์ของเราเพียงพอไหมถ้าเราเจอสถานการณ์ที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนประสบการณ์ยังไม่พอยังไม่เชี่ยวพอพวกเนี้ยก็ต้องอาศัยว่าขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากคนที่เชี่ยวชาญมากกว่ามีประสบการณ์มากกว่านะคะใดๆก็ตามแต่ทุกอย่างต้องล้วนแล้วแต่อาศัยประสบการณ์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ 8 4 6 5 7 7 6 4 4 6 1 7วันนี้เรื่องของการงานคนเกิดวันศุกร์สถานการณ์ทรงๆนะคะต้องใช้ประสบการณ์นะคะต้องใช้ประสบการณ์ซึ่งถามว่าจัดการได้ไหมจัดการได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าบางอย่างที่คุณยังประสบการณ์ไม่พอหรือยังไม่เคยเจอนะคะอาจจะต้องการคำแนะนำนะคะจากคนอื่นซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนแปลกหน้านะคะคำแนะนำจากคนแปลกหน้าจากคนที่เราเพิ่งเคยเจอแล้วเนี่ยนะคะจะส่งผลดีกับงานของเราได้นะคะ เรื่องของการเงินค่ะการเงินภาระค่อนข้างเยอะเหนื่อยนะคะนะในส่วนของการใช้จ่ายเงินเองนะคะคุณต้องแบกรับนะคะภาระที่นะใช้จ่ายในการดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนรอบข้างนะคะส่วนเรื่องของการหาเงินก็อาจจะหาคนสนับสนุนไม่เจอเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำเพื่อที่จะให้ได้เงินได้ทองหรือเรื่องของการลงทุนต่างๆเนี่ยนะคนใกล้ชิดอาจจะไม่เห็นด้วยหรือว่านะมีขัดแย้งมีไอเดียที่แตกต่างกันนะคะแต่ไม่ถึงทะเลาะนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มันเหมือนมันขัดกันอยู่นะคะแต่ว่าใช้จ่ายประจำเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ ความรักค่ะ คนโสดนะคะ ก็เจอมิตรภาพดีๆนะ แต่เป็นมิตรภาพที่ยังไม่ใช่ feel แฟน ยังไม่ได้เชิงชู้สาวนะคะ มันเป็นมิตรภาพที่บริสุทธิ์ อาจจะต้องปล่อยผ่านเรื่องความรักไปก่อนนะคะนะความรักคนที่มีแฟนมีคู่ วันนี้นะคะต้องคอย support ซึ่งกันและกันให้กำลังใจถามไถ่นะคะ ไม่ใช่ว่านะคุณยุ่งอยู่กับกิจกรรมของคุณส่วนแฟนมีปัญหาเธอจัดการไปนะคะ อย่าให้คนอื่นต้องเป็นคนที่มาคอยช่วยคอย support แฟนเรา มันควรจะเป็นเราที่คอย support แฟนนะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพก็แข็งแรงนะคะ จุดอ่อนก็อาจจะเป็นปวดหัวไมเกรน ปวดหัวข้างเดียวประมาณเนี้ยนะคะ ก็ดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่พยายามมีความสุขกับปัจจุบันนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังในอนาคตว่าเนี่ยถ้าฉันไปทำอีกแบบนึงชีวิตน่าจะดีกว่านี้โตกว่านี้นะรวยกว่านี้สำเร็จมากกว่านี้ อย่าเพิ่งไปคิดอะไรในแง่มุมแบบนั้นในวันนี้นะคะ พยายามดูว่าทุกวันนี้มันก็โอเคแล้วชีวิตเรามันมีความสุขนะเราสามารถมีความสุขตามอัตภาพได้นะคะ อาจจะต้องพยายามที่จะคือการกระตุ้นตัวเองให้ทะเยอทะยานต้องมีความพอดีด้วยประมาณนี้เนาะ คนเกิดวันเสาร์59ค่ะ89 76 11 54 86การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็อาจจะมีปัญหาหน่อยนะคะ เกี่ยวกับคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะเจอคนที่บางทีผู้ใหญ่ก็หงุดหงิดใส่นะคะ ไม่มีเหตุผลนะคะ เราทำงานนะเราก็อาจจะโดนตำหนิรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมคนอื่นไม่ทำงานคนอื่นไม่โดนตำหนินะคะ คนทำเนี่ยจะโดนนะแล้วก็เพื่อนร่วมงานอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมากับเราสักเท่าไหร่นะคะ ต่อหน้าก็เป็นอีกแบบนึงบางทีเขาอาจจะมีบางอย่างที่ปิดบังเราอยู่ หรือว่าไม่ได้ตรงไปตรงมาก็นะอย่าเชื่อใจคนอื่นมากเกินไปนะคะ มันไม่ได้ส่งผลเสียกระทบกับการงานหรอกแต่มันกระทบกับความรู้สึกของเรานะคะ เรื่องการเงินนะคะพยายามบริหารจัดการให้มันลงตัวนะคะไม่ติดลบแล้วก็สมดุลทั้งรายรับรายจ่ายนะคะนะเงินมันเข้ามาแบบมีเหตุผลเพราะนั้นการใช้จ่ายก็ต้องมีเหตุผลในการใช้จ่ายนะคะระวังความหงุดหงิดคือสถานการณ์ในเรื่องของการเงินของคุณมันยังไม่นิ่งอะค่ะดังนั้นบางทีเราหงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนพวกเนี้ยใช้วิธีเรียกว่าพอหงุดหงิดก็ช้อปปิ้งอะไรพวกเนี้ยไม่ได้นะคะต้องมีเหตุผลในทุกการใช้จ่ายเนาะ พยายามให้มันสมดุลแหละรายรับรายจ่ายค่ะความรักค่ะคนโสดนะคะคือจริงๆแล้วข้างๆคุณเนี่ยคุณลองมองซ้ายมองขวานะคะมีคนที่สนใจคุณอยู่ซึ่งก็เป็นคนที่คุณเล็งเอาไว้นั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่าด้วยปัญหาในอดีตด้วยความผิดหวังเสียใจด้วย บาดแผลใจในอดีตอาจจะทำให้เรายังไม่ได้เปิดรับ ไม่ว่าเรายังไม่ได้อยากแสดงออกหรืออีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่ได้แสดงออกชัดเจนนะคะ ก็ด้วยแผลใครแผลมันแหละนะใด ๆ ก็อาจจะนะดูกันไปก่อนนะคะ แต่มีคนที่ใจตรงกันแต่คุณอยู่ข้างๆนั่นแหละหันไปดูเลยนะคะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ คนมีแฟนมีคู่อาจจะ ระวังปัญหาสะสมนะคะ ปัญหาที่เคยเกิดมาแล้วแล้วยังเคลียร์กันไม่ได้ วันนี้อาจจะสร้างปัญหาอีกครั้ง แต่ถามว่ายังอยู่ด้วยกันไหมนะคะ ยังอยู่ด้วยกันความรักยังโอเคหรือเปล่ายังโอเค คุณยังรักแฟนแฟนยังรักคุณนะคะ ความรักยังเหมือนเดิม แต่ว่าปัญหาที่ยังไม่ได้เคลียร์กันนั่นแหละ มันอาจจะทำให้เกิดสภาวะที่เขาเรียกว่าเมินเฉยอยู่ด้วยกัน แต่ไม่ค่อยคุยกัน ยังไม่ได้เปิดใจคุยประมาณนี้เนาะก็พิจารณาดูนะคะ เคลียร์ได้ก็ต้องเคลียร์เนาะ สุขภาพนะคะ ระวังเสียเงินเสียทองจากการโดนหลอกนะคะ ขายพวกสินค้าสุขภาพต่างๆนะคะ ก็ระวังตรงนี้แหละ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องรู้จักจัดสรรในเรื่องของการงานหรือกิจกรรมหรือภาระหน้าที่นะคะ ต้องรู้จัก แบ่งนะคะให้คนอื่นเราไม่สามารถที่จะแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยคนเดียวนะคะนะควรจะแบ่งงานแบ่งให้คนอื่นมาร่วมรับผิดชอบมาช่วยบ้าง มันก็จะแบ่งเขาเรียกว่าผ่อนหนักเป็นเบาได้แล้วเราเองเราก็จะสบายขึ้นนะคะ ดวงประจำวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ